อันนี้เรามาทำยำวุ้นเส้น อันนี้เราทำตามที่เราชอบ รสชาติที่เราโอเค พริกแดง น้ำตาลปี๊บ แครอทซอย แล้วก็ขึ้นช่าย น้ำปลา มะเขือเทศ มะนาว หัวหอมซอย แล้วก็วุ้นเส้น ก็จะเป็นไก่บด เรามาลองทำกันเลยดีกว่า ใส่พริก น้ำปลา ใส่อันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะ มะนาวสักหนึ่งแว่น และมะเขือเทศ ชอบกินหัวหอมซอย ขึ้นช่ายนะจ๊ะ แครอทจ้ะ ผสมให้เข้ากันเลย เอาวุ้นเส้นอะลงไปลวกไก่ลงไปลวก วุ้นเส้น แล้วไก่นะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย ยำวุ้นเส้นไก่สับ Thai spicy glass noodle salad.